ตื่นมาคุย
ครับผมก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้นะครับผมมาแน่นอนมาถึงรายการของเรานะฮะคู่พระคู่นางที่ตอนนี้นะครับใครๆก็จับตามองไม่ใช่เฉพาะแค่เมืองไทยแต่ว่าทั่วเอเชียเลย
เออ
เพราะเขานะครับผมได้รับเลือกให้เป็นพระเอกและนางเอกในซีรีส์เรื่อง Full House
ครับ
หรือภาษาไทยที่เรียกว่าวุ่นนักรักเต็มบ้านนะครับผมขอต้อนรับน้องไมค์และน้องออมครับสวัสดีคร
ว่า อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีฮะ
ับ
ค่ะ
แหม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาลุคแปลกเลยนะ
มาแปลก
ผมปกติผมไม่เคยเห็นคู่นี้ไม่เอ่อใส่แว่นไง
ๆอืม
เออเป็นเทรนด์หรือว่าเป็นอะไรฮะน้องออม
อ่าของออมนี่อุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะผ่าตามาก็เลยยังใส่คอนแทคเลนส์ไม่
อ๋อนางผ่าตัด
เอ
ได้
อ๋อ่
อ
ครับ
ไม่อ่ะ
ของไมค์ก็สายตาสั้นสามร้อยครับแล้วก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ขอใส่หน่อย
อ๋อใส่แว่นตาพี่ชายบ้างไหม
อะอะไรนะครับ
ของก๊อฟมาก๊อฟทำแว่นตาใส่ของเขาบ้างไหม
อ๋อใส่ครับใส่แต่ว่าคงไม่ใส่แอนที่เป็นเป็นแมว
ใส่
ดูดูตาน้องออมสิ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำอะไรมา
เป็นเป็นซีสต์ค่ะตรงตรงมุมตาด้านซ้ายแล้วก็เลยถือโอกาสช่วงปีใหม่เราก็จะมีช่วงช่วงหยุดพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า พี่ก็เคยเป็นเคยเป็นเหมือนกันแบบว่าถ่ายละครเนี่ยแต่ว่าเป็นคนที่สายตาสั้นข้างเอียงข้าง แต่ว่าเป็นคนใส่คอนแทคไม่ได้เลย
อ่า แล้วมันพยายาม
ค่ะ
พอใส่แล้วแดงแล้วเคยไปเมียเมียบอกว่า
ไม่ใส่แว่น
เดี๋ยวคนจำว่าแก่ <laughs> เราก็เลยเอ๊ะมันก็เริ่มแก่แล้วนะ <laughs> ก็ไม่น่าจะเป็นไร
เออ
อันนั้นแหละแล้วก็เคยใส่ต้องถ่ายละครใส่คอนแทคใส่แล้วมันก็เริ่ม
อืม
ตามันเป็นเหมือนเป็นต้อๆเป็นเยื่อๆเป็น
อืมอืมอืม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็จนเป็นเหมือนเป็นเป็นเม็ดๆอะไรเหมือนกันเคยต้องไปสะกิดออกเหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วมันแล้วมันจะหายหายแล้วใช่ไหมหายแล้ว
อ่าน่าจะคล้ายๆออม
อืม
เออหายแล้วค่ะแต่ว่าเหลือเหลือเวลาพักฟื้นอีกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มดดำก็เป็นซีสต์นี่ที่มดลูกใช่ไหมใช่ไหม
ซีดอะไรฮะ มดลูกยังไม่เคยรู้จักมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
นะ
คุณเคยเป็นช็อกโกแลตซีสต์ไม่ใช่เหรอ
เออ
ช็อกอะไรล่ะรุ่นนี้แล้วจะไปไปอยู่ช็อกซีดยังต้องลาแล้วล่ะ
นะ เออ
เอ
นึกออกไหม
แต่
อ
ค่ะ
สำหรับน้องออมนี่เห็นบอกว่าปีที่ผ่านมานี่นะทำงานเยอะมากหนักมากนะครับปีสองปีที่ผ่านมาจน
ค่ะ
สามารถมีรางวัลให้กับชีวิตได้
อะไร
อ๋อค่ะ
ล่าสุด
อะไร
ก็เพิ่งซื้อบ้านไปอะค่ะ
อ๋อนางเพิ่งซื้อบ้าน
นะ ซื้อบ้านไป
ค่ะ
เออ
เห็นบอกราคาเกือบสิบล้าน
อ๋อก็เป็นหนี้เขาอยู่
เบนนี่ก็อยู่
อ๋อเป็นหนี้ทุกคนเหรอครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เราเป็นหนี้กันทุกคน
เอ๊ะ พวกเราไม่เคยสดนะฮะ
ครับผม
เบน
แล้วเป็น
ค่ะ
นี่อยู่
ไงเห่อไหมเห่อไหม
เห่อะมากค่ะเพราะว่าเหมือนเอ่อเป็นหมู่บ้านที่ก็มีเพื่อนบ้านเยอะแบบรู้จักกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างมีมีพี่โทนี่มีพี่จิ๊บปกฉัตรเลยก็เป็นแบบเพื่อนบ้านกันแล้วก็
อ่าฮะ
บอกได้ไหมหมู่บ้านไหนผมอยากรู้จริง
อืม
โนเบิลพัฒนาการนะคะ
อ๋อ
อุ้ยดาราเยอะนะหมู่บ้านนี้
เยอะสิ
โบก็อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เออ
ใช่
อ๋อดาราไปอยู่กันเยอะเลย
ค่ะก็มีเพื่อนบ้านเยอะแล้วก็หนูก็สนุกกับการแบบเออแต่งบ้านแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนั้น แล้วรถที่โดนขโมยไปได้คืนยังคะหนู
อืม
ได้คืนแล้วค่ะ
ได้คืนแล้วเนาะนางโดนขโมยรถไงเอาอย่างนี้
อ่ะคุณมดดำช่วยอ่านพาดหัวนี่ไม่ใช่นี่นะ
อะไร
ข่าวเมื่อเช้าที่ผมเพิ่งเห็นในไทยรัฐหน้าบันเทิง
เอาละฮะ ไม้ปัดซุ่มซุ่มครบเดือนวันข่าวเจ้าชู้กระทบสาวที่กำลังศึกษานี่สรุปตอนนี้เป็นยังไงบ้างน้อง
เออ
เออคือจริงๆเอม
สรุปมีแฟนหรือเปล่าเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
ยังไม่มีครับ
ไอ้อย่าแอปสิอย่าแอปอย่าแอป
ยังไม่มีจริงๆยังไม่มียังไม่มี
อ๋อไม่มีแฟนไม่มีแฟนโสด
อันนี้เป็นรูปตอนที่ไปถ่าย เอ็ม วี ฮะไปถ่าย เอ็ม วีของ
อ๋อ
Full House เนี่ยแหละครับผมฮะ
แล้วผู้หญิงคนนี้คือใคร
อืมเป็นเพื่อน
สาวเดือนในอ้อมกอดไหมคือนักข่าวเขาก็ถามบอกว่าเดือนเป็นไรไหมก็บอกเปล่าเป็นแค่เพื่อนที่รู้จักได้ร่วมงานกันเฉยๆมัน nothing
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไรเลยสรุป
ไม่มี
nothing jingle bell
ตอนนี้มีแฟนไหม
ไม่มีครับยังไม่มี
ตอนนี้ไม่มีแฟน
ยังไม่มีครับ
ก็ ไปเรื่อยๆอะเนาะ
ก็มีมีคนคุยแต่ว่าก็ยังยังไม่ยังไม่ได้เป็นแฟนอะไรเงี้ย
มี อืมสรุปว่าข่าวนั้นก็คือไม่ใช่แฟนกัน
ไม่ใช่แฟนกันไม่ใช่แฟนกัน
แล้วแกเงียบไปทำไมอะ
อะไรนะ
ฮะ
แบบกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันมันเป็นข่าวใหญ่ได้ยังไง
เออแล้วทำไมแกเงียบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยงงอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ
เป็นมาหมดละเป็นมาทุกเรื่องละ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ว่าจะข่าวนู้นข่าวดีข่าวไม่ดี
อ อธิบายสิ มันมาได้ยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร
ก็เรื่องของคนอื่นเขาเราก็อย่าไปรู้เยอะเลย
ก็ใช่ไง
เออ
สรุปแล้วอยู่ดีๆอ่ะอย่างที่เขาถามว่าแล้วอยู่ดีๆมันจะถ้าสมมติไม่มีมูลมันจะเป็นข่าวได้ยังไง
อ่า
คุณต้องการอย่างนั้นถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เป็น
อ่า
ถูกต้อง
เพื่อนกันหรือเปล่าเป็นเพื่อนกัน
เป็นเป็นเพื่อนกันครับเคยเจอกันจริงๆเป็น
แอปอีกแล้วแอปอีกแล้ว
อ่ะเขาเป็นใครมาจากไหนยังไงคนคนชื่อเดือนเนี่ย
เพื่อนกันแล้วก็ อืมคือรู้จักกันนานแล้วฮะแล้วก็ร่วมงานกันอันนี้คือเป็นเอ็ม วี ที่ไมค์กำกับเอง Oh Baby I ที่เป็นเอ่อเพลง
อืม
โอ เอส ที ของ Full House
อ่า
อืม
ทีนี้เนี่ยไมค์ก็เหมือนกับว่าใช้บัตรเพื่อนสนิท
ซาวด์แทร็ก Full House เออ
อ่า
ก็ชวนเพื่อนๆมาทุกคนอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่า
มาแจมมาแจม
เล่นฟรี
ใช้ให้มาเล่นฟรี
ให้มาเล่นฟรี
<laughs> แต่เพียงแค่คนนี้เขาเหมือนเป็นเซเลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เหมือน
อ๋อ
เออ
กับว่าก็เลยมีประเด็นภาพออกมา
ครับผม แล้วเห็นบอกว่าเห็นบอกว่าร้องร้องถึงสี่เพลง
สี่เพลงครับผม
สี่เพลงให้กับให้กับ
Full House
ให้กับ Full
เอ่อ Full House
ด้วยเหรอ
House ฮะ
แล้วแถมกำกับ เอ็ม วี เองด้วย
กับ วี ก็คือจริงๆไมค์ขอพี่อนันดามาดูแลเรื่อง Music Production หมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อ๋อโอเคครับ
ก็ทำไว้สี่เพลงมี Break You Off Tonight ซึ่งเป็นเพลงแบบ
เออ
performance ก็จะเต้นๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
โอ้
มี Oh Baby I ซึ่งร้องกับออม
อ่าเห็นบอกว่ามีออมมามาร่วมแจมด้วย
วูดดี้ถามว่าว่างขนาดนั้นเลยเหรอไปทำเพลงแค่สี่เพลงเหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ ไม่
เหรอ
ถามว่าโอ้โหว่างดีไม่หมายถึงว่าเขามีเวลาเนอะโชคดีจังเลย
อะไรนะ ก็ใช่ไงเขาเขาเรียกว่าทุ่มเทเว้ย
โอเคโอเค
อืม
เขาชอบเขา
ซึ่ง Oh Baby I มีสองเวอร์ชันครับผมที่บอกว่า
อืม
อ๋อครับผม
สี่เพลงก็เป็นเวอร์ชันอันนี้อะคูสติกที่ร้องกับออมแล้วก็มีเป็น
อือฮึ
original ที่เดี๋ยวมันจะออกทีหลัง
อ่าฮะ
อันที่ส่งมาให้พี่ดูอ่ะที่มันจะมีผู้หญิงคลานเต็มไปหมดแล้วจะถอดเสื้ออันนั้นคือตัวไหน
อ่าอันอันนั้น Break You Off Tonight ครับอันนั้นเป็น
อันนั้นคือตัวไหนนี่หมายถึงเพลงหรือว่าผู้หญิงตัวไหน
คุณเห็นหรือยังคุณเห็นหรือยัง
คนคนไหน ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ผู้หญิงประมาณเป็นสิบสิบชีวิต
เหรอ
คลานเข้าไปหาไม้
ฮะ
แล้วแล้ว
แล้วไม้มันก็ถอดเสื้อ
อ่า
ยืนเป็นเทพเจ้าเหมือนมาจากเอ่อโอลิมปัส
เนี่ยฮะอันนี้อันนี้
นี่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 อ่ะคุณ
อ่า
อ่ะ
ดูนี่นี่
เดี๋ยวมันจะมีซีนโป๊ป่ะ
เดี๋ยวแล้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 วที่ที่มาคันคานเครือบเครือบนั่นคือ
เพื่อนเหรอ
อันนี้ก็ก็บัตรบัตรเพื่อนสนิท
นั่นคือบัตรบัตร
อ๋อเพื่อนสนิท
บัตรเพื่อนสนิทหมดเลย
บัตรเพื่อนหมดเลยครับ
เพื่อนทุก
เพื่อนหมดเลยเหรอ
บัตรเพื่อนคือฟรีหมดเลยมาฟรีมาช่วยครับ
เอามาฟรี
ฮะ
วันหลังขอบัตรเชิญไปดูได้ไหม
ไม่อะ คุณผู้ชมต้องดูนี่ถ้าคุณยังไม่เคยดูเขาเข้าไปเหมือนโรงงานเก่าๆโรงงานหนึ่ง
อ่าฮะ
ฮะ
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีสาวๆรอบๆโรงงานหลากหลายเชื้อชาติด้วย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ไทยอังกฤษมีหมด
ไทยอังกฤษ
อ่าเขานานาชาติอยู่แล้ว
อะไรเงี้ยฮะ
เออเนี่ยแล้วแล้วทุกคนก็อยากข่มขืนไหม
น่า
อ๋อเป็นเพื่อนหมดเลย
ชาคริต ถามนิดนึงถ้าเป็นคุณคุณฟินไหมเข้าไปโรงงานแบบนี้
โอ้จริงๆว่าถ้าเกิดในเรื่องในในใน sense ของการถ่ายทำนะ
อ่า
คือ location ที่จะสวยๆเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่มักจะเต็มไปด้วยฝุ่น
อ่า
ก็ใช่ไง
เอ่อทรมานมาก
อ่า
ไม่ค่อยคืออยากให้มันเสร็จๆเถอะ
ไม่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 ได้ไม่ได้ถามเรื่องการถ่ายทำถามว่าถ้าในชีวิตจริง
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดเกิดขึ้นในกับชีวิตจริง ถ้ายังไม่มีภรรยา
อ่า
ขอขอคิดดูก่อน
หรือ หรือถ้ามีก็ตามเป็นยังไงคุณเข้าลก
โอ้ถ้ามีถ้ามีไม่ได้แล้วผมผมซื่อสัตย์ผมซื่อสัตย์แต่แต่ถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่มีบอกขอคิดดูก่อนแต่ขอคิดดูก่อนนี่ว่า
ถ้ามีมันก็ไม่รู้ว่าจะ
นี่ฮะคือผู้หญิง
คนไหนดี
ดูดิใช่ไหมเยอะมากล้อมรอบ
เออ เออ
อ๋อเพื่อนหมด
นะ
นะ
เลย
เพื่อนหมดเลย
นี่เพื่อนหมดเลยเหรอครับ
เหรอ
มีเพื่อนมีรุ่นน้องมีแบบน้องๆญาติๆอะไร
อืม
อ๋อเหรอ
เงี้ยฮะ
แล้วแล้วมีออมไหมมีมาเคลือบเคลือบคานคานกับเขาไหม
จริงๆ ตอนแรกก็กะจะแบบเอาไปแอบคานอะไรอย่างเงี้ย
คือ casting ไม่ผ่าน casting ไม่ผ่าน
ขอถามอีกทีไอ้ Full House ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจำได้ว่า
อ่ะ
Full House ตอนที่ออกที่เป็นเวอร์ชันของเกาหลีเนี่ยคนติดทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอันนี้มัน
เออ
ครับ
ก็แค่
ทรายเล่นใช่ไหม
เลน
อ๋อเลนเลนโทษทีลืมลืม
เรน เรน
เลนเว้ย
ฝน ทราย
เรน
มีภาพประกอบ
เออ
เลนกับ
กับซองเฮเคียว
เอ
ก็เลนแบบว่า
อ
เออ
ดังสุดๆจาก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 ไอ้ Full House อะ
ก็เขาก็เป็นเขาเป็นแฟนกันไหมเรนกับซองเฮเคียว
ฮะใช่
ในเรื่องเป็นสิ
ในเรื่องเป็นข้างนอกเป็นไปบ้างไม่รู้
แต่ในชีวิตจริงเป็นป่ะไหม
ไม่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 
โอ้
ไม่ไม่ใช่
ไม่น่าไม่น่าใช่
สาวๆข้างนอกบอกไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นใหญ่เลย
อืม คือยังไงแล้วมันก็เหมือนกับการแต่แค่มาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันไทย
เออ
คือจริงๆมันเป็นมันเป็นเอ่อก็คือรีเมคฮะก็คือเอา
ครับแล้วเราต้องก๊อปช็อตเขาไหม
ไม่ไม่ไม่ก๊อปปี้ฮะคือมันมี
ก็คือมาเล่าใหม่
มันมีเส้นเรื่องเดิม based on เส้น
อืม
ครับ
เรื่องเดิมแต่ว่าเพียงแค่เราเอาความเป็นจริตของคนไทยแล้วก็
อือฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นวัฒนธรรมไทยหมดเลยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
อืมเนาะ
แล้วไปถ่ายถึงเกาหลีกันมา
ไปถ่ายที่เกาหลีด้วย
เป็นไงบ้างออมที่เกาหลีครับ
ค่ะ ก็สนุกดีค่ะแต่คือในในเรื่องเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็คือเอ่อพระเอกนางเอกเนี่ยเขาเหมือนมาฮันนีมูนที่ไทยแต่
อ่า
อือฮึ
นี้เราสลับกัน
เอาไปฮันนีมูนที่เกาหลี
เราจากไทยเราไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อลือ
ใช
ถ่ายถ่าย
อ๋อห่มายถึง
ค่ะ
กี่วันที่เกาหลี
ประมาณเกือบ
ประมาณสองอาทิตย์ครึ่งประมาณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว้าว
ประมาณ
แล้วเราได้ไปเจอ Original Cast เขาไหมมีมีโอกาสไหมครับ
อ๋อตอนนั้นไม่มีโอกาสได้เจอเพราะว่าตอนนั้นเรนก็เหมือนเกณฑ์ทหาร
ครับ
เออเกณฑ์ทหารนะค่าย
อะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
ทหารนะเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่เจอ
เออ
เอาเขานะ
ผู้กำกับผู้กำกับ Full House Original ด้วย
ใช่
อ๋อครับผม
ฮะเขาเขาเหมือนบินมาเมืองไทยมาเยี่ยมมาเยี่ยมกองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะเขาก็มาเยี่ยม
อ่าเจ๋งอ่ะ
บาง บางคนเขารู้ว่าคุณเนี่ยต้องไปเล่นคือเมื่อก่อนของ original เนี่ยมันเป็นเรนเล่น
ครับ
คนเกาหลีเขารู้ไหมว่าเอ้ยนี่มันก็มาถ่าย Full House ในแบบไทยเวอร์ชัน
คือจริงๆมันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจเพราะว่าอืมอันเนี้ยคือเป็นเราออกสื่อที่เกาหลีครับผมแล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอเราไปเดินถนนเราไปช้อปปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบมีคนในร้านเสื้อผ้าเขาแบบทักว่านี่ไงดารา Full House ที่มาจากไทยอะไรเงี้ยแล้วขอถ่าย
อ่า
อ๋อเขารู้กันเหรอ
รูปอะไรเงี้ย
โอเค
คือแค่ครั้งเดียวที่ออกสื่อแล้วแบบก็ก็ได้เร็วขนาดนั้น
อันนี้อันนี้คือฉากในละครใช่ไหมไม่ได้ไปเล่นในพวก
คนดูเยอะ
Family Outing อะไรในเกมเกาหลี
อ๋อไม่ใช่ครับไม่
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
มันเหมือน
<laughs> ไป
เฮ้ยผม
มาก
ถ่ายที่นู่น
ขอถามนิดนึงนะถามนิดนึงนะสำหรับผู้รู้ทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ทำไมคนเกาหลีชอบเล่นเกม Family Outing ผมสงสัยมากเปิดไปทีไรมันจับดาราเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในป่า
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
วันก่อนผมก็เปิดมาช่องเคเบิลเนี่ยแหละของของช่องช่องเกาหลีเลยที่เป็นภาษาเกาหลีเลยแล้วก็นั่งอ่านซับผมก็ไม่เคยนั่งดูเห็นภรรยาแบบหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่มีวันหนึ่งเขาก็ไปทำธุระทำอะไรผมก็ไหนลองแอบดูหน่อยสิเปิดดูเฮ้ยมันตลกนะ
เออ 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 เออมัน มันสนุกมันสนุกตรงไหน
มันมันมั่วซะจนแบบว่ามุกมันคือมัน ไม่รู้ว่ามันเถื่อนๆดีอะไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเมืองไทยก็เหมือนตีท้ายครัวไง
เออ
อะไรอย่างนั้น
ใช่ไหม
Full House
อะไรนะเอา
แล้วก็
อ่ะ
Full House
Full House
Full House โอเคเอากลับมา
Full House Full House Full House
Full House ก่อน
เหรอ Full House
เออ
เอาถามสิถาม
นะครับผม
เอาก็ฉันก็รอให้แกเอา
ถามถาม
Family Outing อะไรของแกกันอยู่เนี่ยนึกออกป่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าหลายคนเขาบอกว่าไม้เนี่ย
เออ
ไม่กล้าชอบออมเพราะว่าชอบน้องออมเนี่ยเป็นชิงฉับทัวร์ ชิงฉับทัวร์ชอบแบบว่า
หลา <chuckles>
ใช่ไหม ชอบชอบออมชอบผู้หญิงไหมเอาจริง
เล่นดนตรีไทยเหรอ
เปล่าค่ะ
ชอบชอบผู้หญิงด้วยกันเหรอ
ไม่ใช่
เลิศหนูต้องชอบผู้หญิงด้วยกันจะไม่ต้องมาแย่งของพวก
ค่ะ
target พี่ดีแล้วลูกสรุปชอบผู้หญิงผู้ชาย
<laughs> ผู้ชาย
ไม้จะคิดตลอดว่าออมเนี่ยเป็นดี้
ก็จริงๆด้วยด้วย image ตอนแรกที่เขาเล่นหนังนะครับคือก็อินหนัง Yes or No ของเขาที่แบบ
Yes or no เหรอเออ
อ่า
เป็นทอมดี้ตินากับออมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
ครับ
ก็ตอนแรกเจอออมแล้วก็แบบ ถามถามพี่ทีมงานว่าเอ้ยออมเขาชอบผู้หญิงเปล่าวะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เดินมาถามออมเลย
ก็แบบ
<laughs> นู่นเออเฮ้ย
จริงเหรออยู่ดีๆไป
ออม
ออมเป็นดีเปล่า
เจอ
ออมเป็นดี้
<laughs>
เดี๋ยวมาแล้วออมเป็นดี้เปล่า
เออแล้วคุณตอบว่า
เฮ้ยบ้าเหรอเอามาจากไหนอะไร
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ดีก็
ไม่ครับออมออมเขาชอบผู้ชายครับผม
อ่า แต่แต่มีชะงักไปแป๊บหนึ่งนะ
อยู่ดีทำไมอยู่ดีมาถามเหมือนใครมา
ฮะ
รู้ได้ไงเนี่ยมาจากไหน
ถามฉันว่าดำเป็นกระเทยหรือเปล่าฉันก็จะตบปากเลยนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ตบสิ
ถ่ายถ่ายทั้งหมดใช้เวลา
มีคน มีคนยังถามคุณอยู่อีกเหรอว่าคุณเป็นกระเทยหรือเปล่ามีมีมีเหรอ
เขางงเขางงเขางง มีสิหลายคนงง
นี่นี่แต่ว่าแต่ว่าพูดถึงไม้แล้วเนี่ยเขาเขามีคู่เยอะเหมือนกันนะคู่จิ้นใช่ไหมเขาบอกเป็นพระเอกเคมีสาธารณะ
อืม อืม
คืออะไร เล่นละครคู่กับใครแฟนๆเชียร์จิ้นอีกตลอดเวลามีอ่าไม้กับพีค
อืม
พี่เคยออกเคยเล่นด้วยกัน
อ่า ไมค์กับเต้ยมั้งครับตอนนั้น
แล้วก็มี
ไม่กับน้องเต้ย
เต้ยแล้วมีไมค์กับมากกี้อีก
มีไม้กับเต้ย อ่า
ไมค์มากกี้
แล้วก็ไม้กับใครเชอเบล
เชอร์เบล
เชอร์เบล
เออแล้วก็ไม้กับโม
อืม
โมมนชนก
เออ
ยาย่าใครอีกออม
เออ คือจับเล่นกับใครทุกคนก็หาว่าเป็นแฟนตลอดเวลา
อืม
เออแล้วมีคนไหนไหมที่ได้ได้เกี่ยวจริง
เพราะอะไร
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ๆไม่มีเลย
ไม่มีเลย
สรุปว่าตอนนี้ยังไม่มีแฟน
ไม่มีครับผม
แล้วออมอะครับมียัง
ไม่มีค่ะ
เออเราก็ถามว่าตรงดีนะ
เอาเอาไม่มีแฟน อ่ะเอาอย่างนี้วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นวัน
<laughs>
เป็น
เกิดน้องออมด้วยเมื่อวานที่ผ่านมาถูกต้องไหมฮะ
อืม
วันนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
วันนี้
วันนี้เลยนะฮะโอ้
เมื่อวานมีการร่วมฉลองวันเกิดกับแฟนคลับไปเรียบร้อยแล้ว
Happy Birthday
ค่ะไปทำบุญกันค่ะ
ครับ
อ่ะคุณวูดดี้
มา
คุณชาคริตส่งมอบต่อ
ครับทางรายการเราก็เลยขอมอบนะครับของขวัญวันเกิดนะฮะให้ในสไตล์แบบว่าตื่นมาคุย
อ่า
นะครับทำบ้านใหม่ก็เลยนี่เลยไม้มงคลเลย
อ๋อขอบคุณ
นี่
นะ
นะครับ
มาก
อ่
ผม
ค่ะ
า
ฮะ
หนูชอบมากหนูชอบต้นไม้
นะต้นต้นชื่อว่าต้นอะไรรู้ไหมต้นเฮงเฮงเฮง
ต้นอะไร ทำไมไม่เอาโซฟาที่บาร์เตอร์มาให้เขาล่ะ
เฮงเฮงเฮง
อะไรนะโอ้โซฟาเหลือเยอะมากที่บ้าน
โซ
เอ่อ
ต้นไม้เฮงเฮงเฮงเออ
เออ
นะครับจะได้เฮงเฮงเฮงตลอดทั้งปี
ค่ะ
ปลูกที่บ้านแปลเออก็จะทำให้คุณรวยสุขภาพ
เออ รวย
ครับ
ดีนะ
อืมก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมฮะอวยพรครับผม
อ่ะขอบอกนิดหนึ่งนะฮะว่า
ค่ะ
Full House เนี่ยวุ่นนักรักเต็มบ้านเนี่ยนะคุณผู้ชมจะออกอากาศวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้แล้ว
เช่นมกราครับ
ค่ะ
นะครับสองทุ่มถึงสามทุ่ม
ที่ไหน
เอ่อช่อง True Asian เอชดีครับ
True Asian เอช ดีค่ะช่องร้อยสิบสามค่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
ช่องหนึ่งร้อยสิบสามนะฮะวุ่นรักเอ่อรักเต็มบ้านสิบเอ็ดมกราคมสองทุ่ม
อ่า
เอ่อ
ถึงสามทุ่มชั่วโมงหนึ่งที่ True Asian เอช ดีหนึ่งร้อยสิบสามนะฮะ
อ่า อ่า
ค่ะ
แน่นอนไปติดตามกัน
อ่ะ
โอเคพอยัง
ก็ พอแล้ว
ไป
พอแล้ว
พอแล้ว
ต้องพัก
Star Outing อะไรอีกไหม
ไม่มี Star Outing แล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ outing เออพอแล้วนะฮะ
อ่ะขอบคุณออมและไมค์
โอเค
อ่าขอบคุณน้อง
มากครับเช้าวันนี้
ขอบคุณมาก
ละไมมากนะครับขอบคุณ
ตื่นมาคุยกับเราครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย